สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมาหาเรื่องด่าตัวเกมกันสักนิดนึงนะ อันนี้ไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดไปเองครับ หรือว่าเกมมีปกปิดข้อมูลตรงนี้อีกแล้วนะครับ หรือว่าเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะเป็นเรื่องของเกียร์แจกฟรีนั่นเองนะครับ skill บวก ครับสร้างความเสียหาย N% ของพลังโจมตีพื้นที่นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะหรือกลับมาเล่นนะไม่เคยคุ้นเคยกับ เกียร์8ดาวนะครับ ตรงนี้เรียกง่ายๆว่า damage skill แบบ1ทีนะ ไม่นับ damage พิษนะครับ Ranger ตัวไหนมี damage skill ครับแบบ1ทีแบบ 2,000% 3,000% นะ สามารถใส่กับ Ranger ได้ทุกตัวในเกมนะครับส่วน N% ก็คือเกียร์แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีการสุ่มค่าไม่เหมือนกันนะครับที่เคยมีไปแล้วก็พวกเกียร์ไก่ทองนะครับธงโตมันอันเก่านะ แล้วก็เกียร์ชิ้นนี้นะครับ ส่วนเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันสุ่มที่ 450 เปอร์ถึง 600 เปอร์นะ เมื่อตีบวกเต็มเรียบร้อยครับ อันนี้ผมโชคดีมากนะ ได้ค่าตันครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผม ทำคลิปแจ้งไปแล้วครับว่าถ้าสมมุติว่าใครเปิดได้บอสตัวใหม่แล้วไม่มีเกียร์ใส่อยากให้มันตีหนักขึ้นนะนำเกียร์ชิ้นนี้ไปใส่ได้ซึ่งผมทดสอบไปเรียบร้อยแล้วโอเคตีหนักขึ้นครับแต่พอผมจะเปลี่ยนเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปใส่ให้กับตัวอื่น ผมก็เลยเอาเหล้าลงเตรียมค่า 300 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาใส่ให้กับบอสมืดแล้วลองตีดูปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมาแรงกว่าเกิดอะไรขึ้นเหล้าลงเตรียม300 กว่าเปอร์ไอเนี่ย600 เปอร์ตัวเลขมันต้องคำนวณตามนี้ดิทำไมกลายเป็นว่าเหล้าลงเตรียม300 กว่าเปอร์มันตีเบากว่าชิ้นนี้เฉยเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้มาทดสอบให้ดูกันนะคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ผมไม่เคยรู้เลยนะครับว่าเอ้ยมันบั๊กหรือมันมีปัญหาหรือเป็นเฉพาะเกียร์ชิ้นนี้ในสมัยเกียร์ธงโตมันน่ะผมก็เคยทดสอบไปแล้วคือมันค่ามันพันกว่าผมเห็นว่ามันแรงก็คือแรงก็คือจบไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอมาเกียร์ชิ้นนี้เจอกับตัวเองปุ๊บเฮ้ยเอาอีกแล้วเกมอะไรกันวะนะครับเรื่องของตัวเลขผมก็จะบอกตลอดนะว่าดูเพื่อให้รู้ครับแต่ต้องทดสอบจริงว่าเฮ้ยทดสอบจริงมันเป็นยังไงผมจะเน้นแล้วนะเกมนี้อย่าไปเชื่อถืออะไรเกี่ยวกับตัวเลขมากนักนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันนะว่าผลจะเป็นยังไงครับใครอยากได้ Ranger Gear Pack นะผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่ 1 ในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะทั้ง Line Facebook Google เปิ้ลครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับแต่ทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้นะสำหรับคนที่ใช้แต่ Android ล้วนๆครับเติม Ruby Pack Ruby คูณ2แพ็คต่างๆส่วนแพ็คที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby Android เราสามารถจัดเองได้เลยนะแต่ถ้าเกิดจะเปิดกาชาครับเติมที่ร้าน The Sun Shop ไปดูผลงานที่ร้านได้นะเปิด Ranger เปิดเกียร์ให้ทางบ้านได้เยอะอยู่เหมือนกันใครสนใจก็รีบไปจัดกันได้ครับส่วนใครไม่อยากสู้กับตู้กาชาก็มี ID เริ่มต้นนะไปหาครับโกโลโบแสงมืดครับกับราคาที่ต้องการครับ ID มีมากกว่าที่เห็นนะลิงก์เช็ค ID เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์อยากได้แบบไหนก็ลองไปดูเลยนะครับว่าราคาแบบไหนตัวแบบไหนไปจัดกันได้ครับจะเติมเกมหรือ ID เริ่มต้นต้องร้าน The Sun Shop เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบ อันนี้ผมใส่ damage จุดเดียวนะพลังโจมตีรวมครับ 444 เปอร์นะครับ แล้วก็ ตีบวกศักยภาพนะครับ ในส่วนของพลังโจมตีมีผลนะ ผมทำให้ดูไปแล้วครับว่ามีผลตัวเลขเพิ่มขึ้นมาชัดเจนครับ ในส่วนของศักยภาพ แต่ในส่วนของเกียร์เริ่มงงแล้วครับ ว่าอะไรยังไงครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ตัวนี้โหดมากนะ PVP ID หลักผมเนี่ยทำให้ โหลีกนี่คือไปสูงมากๆเลยครับ นี่ดูนะ damage เกือบจะครึ่งหลอด อันนี้คือประเมินด้วยสายตานะ เหมือนมันปรับให้มันแรงขึ้นไปอีกหรือเปล่าเนี่ยผมค่อนข้างจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวถอดเกียร์ให้ดูกันสดๆครับ เมื่อกี้เกือบจะครึ่งหลอดนะ เอาเป็นว่าเราประเมินด้วยสายตาคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ลงทุนเลยครับอ่ะใส่เกียร์ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเพิ่มไปอีก600 เปอร์ นี่เขาก็จะแจ้งตามนี้ชัดเจนนะครับว่า เดิมครับค่าความเสียหายเนี่ย33 เท่าก็คือ 3,300% ครับ บวก skill บวกเข้าไปอีก600 เปอร์ 600 เปอร์ก็ต้องเป็น 600 เปอร์นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่ะบวกเข้าไปอีก 600 เปอร์นะครับ มันเป็นยังไงนะ อย่าเพิ่งหมดหลอดครับ ถ้าเกิดหมดหลอดทีเดียวก็ จะไม่เห็นค่าแต่ว่าไม่น่าจะหมดหลอดนะอ่ะเดี๋ยวดูกันครับ เมื่อกี้นะครับ damage 1จุดจากเกียร์ชิ้นเดียวครับ ก็เกือบจะครึ่งหลอดหนักมาก หนักจริงๆไอ้ตัวนี้ อ๋อ ตอนนั้นผมรีวิว Hyper Max นี่ว่า อ่ะมาดูนะครับ เพิ่มไปอีก600 เปอร์นะครับ ไม่น่าจะหมดหลอดเพราะว่าไม่ใช่อัปเกรดธาตุอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ 600 เปอร์นะ ดูนะครับว่ามันเหมือนเพิ่มมานิดเดียวจริงๆ ก็คือประมาณครึ่งหลอด อันนี้โดยประมาณนะ ประเมินจากสายตานะ ประมาณครึ่งหลอดกับการที่ตัวเลขเพิ่มขึ้นมา 600 เปอร์ อันนี้ผมจะประเมินด้วยสายตาอย่างเดียวนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเห็นตัวเลขที่แน่ชัดนะครับว่ามันลดไปเท่าไหร่ ตรงนี้เราจะเทียบเคียงกับ จำนวนที่เราเห็นว่าเลือดเนี่ยมันลดไปเท่าไหร่นะอ่ะถอดเลยครับ ต้องรีบถอดทันทีนะ โอเคครับอ่ะแล้วผมเปลี่ยนมาเป็นใส่เหล้าลงเตรียมนะครับ เอาสัก 300 เปอร์แล้วกัน เกียร์ไปไหนแล้วเนี่ย นะครับเพราะว่าตอนที่ผมทดสอบตอนแรกเนี่ยผมก็ทดสอบกับเกียร์ค่าเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแบบว่าต่างจังวะ มันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ อ่ะโอเค ชิ้นนี้ครับ320 เปอร์ดูนะ บวกไปอีก324 เปอร์ตามหลักการมันก็ต้องบวกไปที่324 เปอร์สิ เมื่อกี้600มันควรจะต้องบวก600จากค่าเกียร์10 ปีครึ่งครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้จะตีแรงเกินครึ่งหลอดเลยนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวจับตาดูเลยนะแรงเกินครึ่งหลอดนะครับ ไม่ออก skill ครับไม่ออก skill เดี๋ยวปล่อยตัวหนึ่งออกมานะ อันนี้มันมีโจมตีธรรมดาเข้ามาร่วมด้วยนะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะแต่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะว่า ตัวเลขค่าเกียร์น่ะมันต่ำกว่านะครับมันคือ324เปอร์ไปเทียบกับ600เปอร์เนี่ยมันแทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันตีแรงกว่าวะอันนี้ค่อนข้างจะ น่าแปลก ว่าแบบเฮ้ยเกมเขาคำนวณกันยังไงครับดูครับนี่เกินครึ่งหลอดนี่เห็นไหม เกินครึ่งหลอดชัดเจนเลยนะครับว่าแรงกว่าเฉยเลยเนี่ยผมถึงบอกว่า เฮ้ย อะไรกันวะเมื่อก่อนอย่างที่บอกว่าผมมีธงโตมันที่ ID 4นะครับแต่ว่าค่าเกียร์มันพันกว่ามันก็เห็นแล้วว่าตัวเลขมันเยอะก็แรงก็แรงครับไม่เคยมีการนำมาเปรียบเทียบนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเนี่ย พลังเวทโจมตี324เปอร์นะครับกับเกียร์เมื่อกี้มันก็ควรจะต้องบวก600เปอร์ดิมันมีอะไรแอบแฝงลึกซึ้งหรือเปล่ามันจะไม่เหมือนอัปเกรดธาตุนะซึ่งอัปเกรดธาตุเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าอัปเกรดธาตุเนี่ยอันนี้ผมได้ข้อมูลจากผู้พัฒนามันเป็นค่าพิเศษคือคำนวณพิเศษเขาไม่บอกเรื่องของการคำนวณเขาบอกได้แค่ว่าตามที่เห็นนะครับว่า ตีแรงมากขึ้นทุกธาตุไม่ใช่แค่เอาทฤษฎีนะทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่ามันจะตีแรงขึ้นเมื่อชนะธาตุแต่ความเป็นจริงคือตีแรงขึ้นทุกธาตุแต่ว่าถ้าชนะธาตุเนี่ยจะแรงที่สุดอันนี้คืออัปเกรดธาตุนะมันคำนวณแบบเป็นพิเศษนะซึ่งอัปเกรดธาตุเนี่ยจะได้เยอะกว่าพวกค่าพลังโจมตีอันนี้เป็นอย่างมากนะครับฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของผมเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเป็นใช้เลมครับพลังโจมตีรวม1จุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติเรามีเรมนะครับเราอาจจะมีอาจจะยามาโตะหรือมีตัวไหนก็ได้เป็นตัว damage น้ำนะครับ เอาเกียร์นะครับผ้าพันคอเนี่ยไปใส่จะดีกว่า นะเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าตัวของ บอสเนี่ยใส่ เราลงเตรียมยังแรงกว่าอีก <laughs> แปลกว่ะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นแบบนี้เหมือนกันผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่น่าจะเป็นตามนั้นนะ แปลกครับโอเคเรมครับ ไปดูกันครับ damage 1จุดนะเรมหลักๆผมเอามาผลักนะ damage ผมอาจจะไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรมากมายครับ อ้าวไม่ผลักด้วย เลมเป็นอะไรแล้วเนี่ย เลมจะเก่าเกินมาหรือว่าซัดไปหนึ่งทีโอเคนะครับอันนี้ซัดไปตีไปคร่าวๆน่าจะประมาณสัก35 เปอร์โดยประมาณนี้2ที ประมาณ35 เปอร์โดยประมาณนะ นะครับ นี่ผมใส่เกียร์เพิ่มเข้าไปครับเป็นเกียร์ชินิเกียร์ชินิก็ถือว่าเป็นเกียร์ฟรีนะ อันนี้ option เป็นพลังโจมตีกาย 395% หรือว่ามันจริงๆมันไม่น่าจะแตกต่างนะสำหรับ option 4 กับ skill บวกอะจริงๆมันก็ต้องนับเท่ากันสิไม่งั้นมันคือจะเป็นตัวเลขที่หลอกลวงมากนะถูกต้องปะเพราะว่า มันให้มาแบบนั้นนะมันก็ต้องนับเท่านั้นดิเดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้ประมาณ35 เปอร์นะครับ เมื่อใส่เกียร์เข้าไปดูครับอันนี้หนักกว่าเดิมนะประมาณเกิน50ไปนิดนึง นี่โดน2ทีหมดหลอด นะครับส่วนอัปเกรดธาตุ นี่ผมแนะนำแบบนี้เลยเพราะว่ามันจะคำนวณแบบ2ต่อไปเลยนะ โอเคครับใครที่มีเลมมีอะไรอยู่ครับอันนี้เอาอัปเกรดธาตุนะแล้วก็ skill บวกก็สามารถใช้ได้ด้วยมันก็จะได้2ต่อเลยเมื่อกี้ตามที่เห็นนะว่าไอ้600เปอร์ทำไมมันดูตีเบากว่า300กว่าเปอร์ครับแต่พอมีอัปเกรดธาตุพ่วงเข้าไปอีกนะ ซึ่งการตีบวกศักยภาพเนี่ยมีผลต่ออัปเกรดธาตุด้วยนะครับผมเคยทดสอบแล้วชัดๆเลยนะครับว่า ใส่อัปเกรดธาตุกับ Ranger บางตัวเนี่ยบางทีมันตีบอสทีเดียวยังไม่ตายนะครับแต่พอตีบวกศักยภาพเข้าไป เต็ม500นะตายเลยนะครับคือมันหนักขึ้น มีผลโดยตรงชัดเจนอันนี้คือดอกเดียวต้องตายนี่ตายหมดนะครับฉะนั้นเนี่ย ตามนี้นะครับว่าค่าอัปเกรดธาตุเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงเป็นพิเศษนะครับมันก็มีการคำนวณที่ ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวเอาเป็นตามนั้นแล้วกันนะ นะครับฉะนั้นเนี่ย ใครจะเอานะครับผ้าพันคอ10 ปีครึ่งมาใส่ตัวบอสนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่เหล้าโรงเตี๊ยมดีกว่านะครับเพราะว่าค่ามันสูงกว่านะ นะครับส่วนนะครับในส่วนของผ้าพันคอ10 ปีครึ่งนะครับผมก็ถ้าต้องการความหนักนะอันนี้เอาตามความชอบนะถ้าต้องการความหนักให้เลือกอัปเกรดธาตุนะครับถ้าต้องการรถแรกก็ไปเลือกรถแรกครับเพราะว่า skill บวกเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่า มันไม่ได้แรงขึ้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน option ให้ดูแล้วกัน ไม่เป็นไรวัตถุดิบเยอะนะ นะครับแม่นยำธาตุเนี่ยมีคนถามเยอะแม่นยำธาตุเนี่ยมันต่างไงกับอัปเกรดธาตุเหมือนกันครับแม่นยำธาตุเนี่ยมันก็ทำให้พวก skill ต่างๆเนี่ย ตีแม่นยำมากขึ้นนะครับข้อมูลก็จะบอกว่าถ้าชนะธาตุก็จะยิ่งแม่นยำเป็นพิเศษแต่จริงๆคือจะแม่นยำทุกธาตุฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไปใส่กับ Ranger ประเภทตัวป่วนซะมากกว่านะนะครับ อย่างเช่นสล็อตอย่างนี้สล็อตเนี่ยเราจะเห็นว่าบน top ตำนานเนี่ยเขาจะใช้แม่นยำธาตุเพราะว่ามันจะ stun แบบแม่นโคตรๆเลยคือเดิมก็แม่นอยู่แล้วใส่แม่นยำธาตุอีกก็คือเรียกได้ว่าไม่ต้องขยับประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยผมใส่เลมก็อาจจะดียิ่งขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูกันนะว่าเมื่อ ปรับ option ไปแล้วนะครับนี่ นะ600 เปอร์นะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเทียบกับไอเกียร์เมื่อกี้ที่ใส่ไปแล้วว่าเกียร์ฟรีนะหูฟังนะครับหูฟังเลโอนาร์ดอันนั้นคือตีหนึ่งทีน่ะประมาณครึ่งหลอดใช่ไหมอันนี้คือตามหลักการจะต้องไม่ถึงครึ่งหลอดถ้าไอค่าเกียร์นี้มันมีปัญหานะ คลิปนี้อาจจะงงนิดนึงครับสำหรับคนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่สักนิดนึงนะ สับนี่เห็นไหมไม่ถึงครึ่งหลอด เห็นไหม ไม่ว่าไปใส่ตัวไหนเนี่ย เหมือนตัวเลขมันจะแบบว่าดู เพี้ยนๆนะ อ่ะคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับอย่างที่ผมบอกครับผมไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะครับว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงวะตัวเลขมันก็ตรงๆนะอ่ะส่วน PVP ครับ เนี่ยดูนะ 4,200 นะครับ ยังไม่ถึง master 2เลย ก็หลุดเรียกได้ว่าหลุดออกมานะแต่ว่าตัวบอสมืดใหม่นะผมว่ามันค่อนข้างจะโหดจริงๆนะเดี๋ยวลองไปดู บน top กันนะครับเพราะว่าที่เขาใช้อยู่อ่ะเราจะเห็นเกียร์ไกลทองนะครับใช้กันจำนวนเยอะมากนี่ อันนี้เป็นค่าสุ่มนะอย่างที่บอก n% ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ใครมีอยู่ ทดสอบให้ดูหน่อยสิ นะครับทดสอบให้ดูหน่อยสิเอ้ยเนี่ยผมกำลังงงว่า skill บวกอันนี้มันได้ 1,000% แล้วทำไมไม่เอามาสลับกันวะเอามาสลับกันดิให้เอาเป็นค่าเสียหาย n% พันหรือเขาอาจจะมองว่ามันต่างกันเล็กน้อยนะครับหรืออย่างที่ผมบอกนะว่าแบบว่าเฮ้ยหรือแบบว่าเขาทดสอบแล้วเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แรงจริงตามตัวเลขนะจริงๆตามหลักการมันต้องแรงตามตัวเลขดิ ค่าเกียร์ได้เท่าไหร่ก็ต้องเป็นตามนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยนะกับเลมครับเนี่ยความเสียหายเนี่ย1166.7% ครับก็ต้องแรงตามนี้สิทำไมมันถึงแบบว่าไปเทียบเคียงกับค่าพลังโจมตีอื่นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แรงขึ้นหรือว่ามีนัยยะอะไรแอบแฝงเป็นพิเศษ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราเทียบเคียงกับตอน โคโลโบมหาศึกคนชนเทพรอบที่2นะครับก่อน buff เนี่ยตัวเลขทุกอย่างเหมือนเดิมเลยพอเกม buff ปุ๊บตีแรงกว่าเดิมไอ้นี่มันปรับได้นี่ว่าเกมทำอย่างนี้ได้ครับพอข้ามเดือนไปปุ๊บเนี่ย ตีเบาลงกว่าเดิมซะแล้วครับคลิปมันมีนะครับจากคนทำคลิปเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเกมสามารถปรับได้จริงจากตัวเลขที่เป็นจำนวนตัวเลขเท่าเดิมครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าใน handbook เนี่ย Ranger ตัวไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนเนี่ยตัวเลขมันก็ยังปรับเท่าเดิมตลอดแต่ว่าใช้งานจริงเราจะรู้เลยนะครับว่าแรงกว่าเดิมเบากว่าเดิมถึกมากกว่าเดิมถึกน้อยลงกว่าเดิมอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาปรับกันหลังบ้านเราไม่สามารถที่จะรู้ได้จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเอามาทดสอบบางทีเขาเปลี่ยนนะเรารู้แค่ว่าเขาเปลี่ยนแต่เราไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนอะไรสุดท้ายก็ต้องนำมาทดสอบนะครับอัปเดตกันล่าสุดเรื่องกิจกรรมยังมีคนถามมาเยอะนะครับกระดานหมุนน่าจะเขียนผิดกระดานหมุนคือไม่มีนะส่วนบิงโกครับมาวันที่16กันยาซึ่งบิงโกเนี่ยไม่ได้มีแจกกบ9ดาวนะครับที่เห็นเบื้องต้นนะไม่ได้มีแจกกบ9ดาวครับไปแจก ruby ใครยังเปิด Ranger เปิดเกมไม่ได้นะยังมี ruby อีกจากบิงโกไม่รู้จะเยอะแค่ไหนนะครับส่วนตาราง login พิเศษจากตั๋ว10 ปีครึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยตั๋วน่าจะได้เยอะจนถึงระดับแรกกบ9ดาวได้แล้วมั้งอันนี้คือกบ9ดาวในส่วนของตาราง ในส่วนของภารกิจพิเศษนะตาราง login พิเศษจากตั๋ว10 ปีครึ่งมาวันที่19นะครับส่วน Ranger แสงเก่านะครับจะมาก่อนนะคิดว่าน่าจะมาวันศุกร์นี้หลังจากจบด่านวิ่งเพราะว่าเวลามันค่อนข้างตรงกันเป๊ะนะ ศุกร์ที่13ตอน10 โมงเช้าจบด่านวิ่งคิดว่าตู้แสงเก่าน่าจะมาเลยน่าจะมาพ่วงกับ Ranger ที่ชนะธาตุด่านวิ่งรอบถัดไปคิดว่าน่าจะมาพ่วงกันนะซึ่งถ้าเกิดอย่างช้าเต็มที่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์14 15นะครับหรือไม่ก็จันทร์16แต่คิดว่าไม่น่าจะหลุดเป็นมากกว่านั้นนะฉะนั้นเนี่ยแสงเก่านะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับอนุบิสกับไก่ทองถ้าผู้พัฒนาไม่ได้มีการเปลี่ยนการทันหันนะก็จะเป็นอนุบิสกับไก่ทองเพราะเป็นข้อมูลที่ผู้พัฒนาเขาแจ้งส่งต่อมาโดยตรงนะครับฉะนั้นเนี่ย13ไวสุดเนี่ย13นะครับนะครับอย่างช้าก็14 15 16ส่วนมืดก็จะหลังจากแสงเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ Ranger ตัวไหนทำคลิปบอกไปแล้วนะครับส่วนกิจกรรม LINE Game Club ที่แบบว่าเติมเกม login เข้าเกมนะจับรางวัลไปแล้ววันที่2กันยาแต่ผมยังไม่รู้ผลเพราะว่าเขาจะประกาศวันอังคารที่10นี้ลุ้นรางวัลกันนะว่าจะได้กันหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดได้รางวัลจะไปได้นู่นเลยครับ4ตุลาคมนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เพราะว่าผมคือตัวเลขมันก็คือตัวเลขมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นทำไมมันถึงไม่มีการปรับให้มันแบบว่าเบากว่าค่าเกียร์ปกตินะนะครับถ้ารู้สึกว่ามันผิดมันไม่ได้ร่วมกันแจ้งตัวเกมร่วมกันแจ้งตัวเกมร่วมกันด่าเขานะว่าแบบทำไมเป็นแบบนี้เราจะได้รู้ข้อมูลเพราะข้อมูลตรงนี้ผมไม่เคยถามนะผมไม่เคยรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาไปปรับลดหย่อนอะไรไงหรือว่าเป็นเฉพาะเกียร์ชิ้นนี้อย่างเดียวเกียร์ไก่ทองทงโตมันไม่เป็นหรือเปล่าใครมีอยู่นะทดสอบแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนใครอยากได้ Ranger Gear Pack นะแนะนำร้านเติมเกมอันนี้นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2ด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการเปิดกาชานะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆครับถ้าแพ็คไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะส่วนจะเปิดกาชาที่ร้านเดอะซันช็อปนะก็ไปเติมได้เลยนะก็ให้ร้านเปิดกาชาได้นะครับส่วนไม่สู้กับตู้กาชาอยากได้ ID เริ่มต้นนะโคโลโบแสงมืดกับราคาที่ต้องการครับดูตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเช็ค ID ได้เลยครับว่าอยากได้ ID แบบไหนราคาแบบไหนก็ไปจัดกันได้ครับจะเติมเกมหรือ ID เริ่มต้นต้องร้านเดอะซันช็อปครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2ด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ